พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ในสังคมตะวันตกนั้น มักหลงลืมหลักการดำเนินชีวิตที่ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ เรามัวแต่เสียเวลาไปกับการกังวลในเรื่องของเมื่อวาน และวางแผนล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ จนกระทั่งลืมที่จะใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ผมอยากให้ลองคิดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย คือการอุทิศทุกเสี้ยวส่วนของความคิด ร่างกาย และจิตวิญญาณ ในการทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ อย่าทำอย่างหนึ่ง แต่กลับไปคิดถึงอีกอย่างหนึ่ง ความพยายามในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ จะทำให้คุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่ได้ดีขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้น มันจะทำให้คุณได้ทบทวนถึงความสำคัญของสิ่งที่คุณเลือกทำ และลงทุนเวลาไปกับมัน จำไว้ว่าขณะนี้ในวันนี้คือทุกอย่างที่เรามี ดีที่สุดต้องวันนี้ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราปล่อยความคิดหลุดย้อนกลับไปในอดีต หรือล่วงหน้าไปในอนาคต ก็คือความรู้สึกผิดที่ใช้เวลาในแต่ละวันไปกับกิจกรรมธรรมดาธรรมดาและไร้เป้าหมาย บางกิจกรรมเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราต้องพยายามจำกัดกิจกรรมที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชีวิตที่ถูกใช้อย่างเต็มที่และคุ้มค่า คือชีวิตที่ประกอบด้วยปี เดือน สัปดาห์ และวันที่ผ่านไปอย่างต่อเนื่อง บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าสิ่งใดสำคัญต่อเราจริงๆ ก็ต่อเมื่อเราได้มองไปในอนาคต แต่อนาคตที่สำคัญก็เริ่มจากการทำสิ่งที่มีความหมายในวันนี้ จำไว้ว่าขณะนี้ในวันนี้คือทุกอย่างที่เรามี ดีที่สุดต้องวันนี้